ถ้าจะพิจารณาดูกันให้ละเอียด สำหรับในสมัยนี้ พวกพุทธบริษัท ไม่ได้สนใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา หรือที่เรียกว่าสุญญตาเพียงคำเดียว เพราะกลัวว่า จะไม่ได้อะไร จะไม่สนุกสนาน ร่าเริงบันเทิงใจ จึงไม่สนใจ และซ้ำเกลียดซ้ำกลัว เรื่องสุญญตานี้ แต่ถ้าเรื่องใด เป็นไป เพื่อ ทำให้รู้สึกว่า จะได้สวรรค์วิมานมีความสนุกสนานเบิกบาน หรือแม้ที่สุดแต่จะได้เกิดมาสวยเกิดมารวยกันอีก ก็พอใจแต่เพียงเรื่องอย่างนี้อย่างเดียว หมกมุ่นสนใจอยู่แต่เรื่องอย่างนี้อย่างเดียว ไม่สนใจเลยไปถึงเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อพุทธบริษัทส่วนมากเป็นเสียอย่างนี้แล้ว ก็เข้ารูปกันกับข้อที่ว่า เนื้อไม้เก่าหายไปหมดแล้ว เหลือแต่ไม้ที่ปะที่อุดที่ดาม กันขึ้นในชั้นหลัง ที่กล่าวอย่างนี้ก็หมายความว่า เรื่องที่จริงแท้ที่จะดับทุกข์ได้จริงนั้น ไม่มีใคร สนใจ ไม่มีใครพอใจที่จะศึกษา แต่ถ้าเป็นเรื่อง ที่จะทำให้เกิด ความรู้สึก สนุกสนานในทางรูปรสกลิ่นเสียงเป็นต้นแล้ว ก็สนใจกันอย่างเต็มที่ เกิดความเกลียดความกลัว เรื่อง ที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จนไม่เสียใจเอาจนไม่สนใจเอาเสียเลย อาการอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านเรียกอีกอย่างหนึ่ง โดยบาลีว่า อิติโคภิกขเวธัมมสันโทสา วินิยสันโทโส วินิยสันโทสาธัมมสันโทโสเป็นต้น ซึ่งมีใจความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แล ความเลอะเลือนแห่งวินัยย่อมมีเพราะความเลอะเลือนของธรรม ความเลอะเลือนของธรรม ย่อมมีเพราะความเลอะเลือนของวินัย ข้อนี้อธิบายว่า เมื่อภิกษุเป็นต้นไม่สนใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา หรือเรื่องความจริงของสิ่งทั้งหลายที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นแล้ว ก็ไปสนใจแต่เรื่องที่ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ก็เกิดความเลอะเลือนขึ้นในความรู้ คือไม่รู้จริงแต่รู้ผิดรู้เท็จเทียมไป ก็ประพฤติปฏิบัติผิด เพราะความรู้ผิดนั่น อย่างนี้เรียกว่าวินัยเลอะเลือน เพราะธรรมะเลอะเลือน เมื่อปฏิบัติผิดกันอยู่เรื่อยไปก็เกิดความคิดความเชื่อ กันใหม่ ไปอย่างผิดๆนั่น อย่างนี้ก็เรียกว่าธรรมะหรือหลักธรรมะเลอะเลือนเพราะวินัยเลอะเลือน มันช่วยกันทำความเลอะเลือนให้แก่กันและกัน ถ้าวินัยเลอะเลือนธรรมะก็เลอะเลือนถ้าธรรมะเลอะเลือนวินัยก็เลอะเลือน เพราะเป็นของที่เนื่องอยู่ด้วยกัน ลองคิดดูว่าถ้าสนใจ เรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในโลกนี้หรือในโลกสวรรค์ก็ตาม การประพฤติปฏิบัติของพุทธบริษัทจะเป็นอย่างไร และถ้าว่า มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องสุญญตาคือความที่สิ่งทั้งหลาย เป็นของ ว่างจากตัวตนไม่ควรยึดมั่นถือมั่นแล้ว ความประพฤติปฏิบัติจะเป็นอย่างไร มันย่อมแตกต่างกัน โดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่า ธรรมะเลอะเลือนเพราะวินัยเลอะเลือนวินัยเลอะเลือน เพราะธรรมะเลอะเลือนเป็นต้น และถือว่านี่เป็นอนาคตภัย ของพุทธศาสนา หมายความว่าในครั้งพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่นั้น ภัยอันตรายอย่างนี้ยังไม่เกิด ขั้นการ ล่วงไปนานเข้า ภัยอันนี้จึงจะเกิดขึ้น เมื่อเอาเวลาในครั้งพุทธกาลเป็นเกณฑ์ก็เรียกว่าอนาคตภัย แต่ถ้าเอาเวลาปัจจุบันนี้เป็นเกณฑ์แล้ว ก็คงจะเรียกได้ว่าเป็นปัจจุบันภัยทีเดียว ในปัจจุบันนี้ มีภัยอันร้ายกาจเกิดขึ้นแก่พระศาสนา เพราะว่าพุทธบริษัทไม่สนใจเนื้อแท้ดั้งเดิมของพุทธศาสนา แต่ไปพอใจหลงไหลในของใหม่ๆที่แต่งขึ้นให้ไพเราะ หรือให้ยั่วใจ เช่นเรื่องสวรรค์ วิมาน เรื่องสวยเรื่องงามเรื่องสนุกสนานอร็ดอร่อย ในทางรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เหล่านี้เป็นเรื่องยั่วใจ แต่เป็นของใหม่ ที่คนบางคน เห็นแก่ประโยชน์ตน แต่งขึ้นให้วิจิตรพิสดาร เป็นเครื่องยั่วใจคนทั้งหลายให้หลงไหลไปตาม จนคนส่วนมากหลงไหลไปในเรื่องที่ชวนให้หลงไหลอย่างนี้กันไปหมด ไม่สนใจในตัวแท้ดั้งเดิมของพระพุทธศาสนา นี่เรียกว่าเป็นปัจจุบันภัย ที่กำลังมีอยู่ ในปัจจุบันนี้ มันมีอยู่จริงอย่างไรท่านทั้งหลายคงจะพิจารณา เห็นได้ด้วยตนเอง